จงไปที่หอแห่งดวงดาวนั่นซะ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่พระเจ้ามอบให้เรา ไม่งั้น
ข้าเข้าใจแล้ว นี่เป็นคำสั่งของท่านลอร์ดแห่งวังแห่งวิญญาณ ข้าจะรั้งเสี่ยวเยี่ยนไว้ แล้วเจ้าไปเอาตัวเหยาเฉินมา ก่อนที่เหยาเฉินจะฟื้นคืนชีพ
เอาเปลวเพลิงนี่ไปกินหน่อยเป็นไง
พลังปกป้องงั้นเหรอ ท่านเซียนลม อย่าได้เข้ามาพัวพันกับเรื่องนี้เลย
โอ้ ดูสิ่งที่ข้าเห็นสิ มันเป็นฝุ่นยาที่ไม่มีใครต้านทานได้ คีคีข้ามาแล้ว อะ แย่แล้ว อะ แย่แล้ว ไปซะหุ่นเชิดปีศาจ ว้าวว้าวว้าวช่างเป็นหุ่นเชิดระดับวีรชนที่ทรงพลังจริงๆ ข้าต้องการมัน อะ เจ้าพวกกลุ่มมดน้อยทั้งหลาย ลาก่อนนะ หยุดนะ คู่ต่อสู้ของเจ้า คือข้า หาตระกูลงูโบราณอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่คิดเลย ว่าจะมีอยู่จริง ช่างเป็นอะไรที่วิเศษจริงๆ น่าสนใจ ไปกับข้าซะ และมาเป็นศิษย์ของข้า เป็นศิษย์ที่ตั้งใจเรียน เฮ้อ โอ้ หุ่นเชิดงูหลามเก้าโลกอย่างนั้นเหรอ
เจ้าเด็กน้อย เมื่อเทียบกับตอนที่ข้าอยู่ในวิหาร เมื่อ2-3 วันก่อน เจ้าก้าวหน้าขึ้นไปเป็นอย่างมาก เจ้าน่ะหมดหวังไม่ได้เลย เพราะเหยาเฉินน่ะจะไม่สามารถทำมันได้ในช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้ ข้าไม่รู้หรอกนะว่าหุ่นพังๆแบบนั้น จะสามารถป้องกันจากเทียนซุนขาวดำได้นะข้าละอยากรู้จริงๆ ว่ามันจะขวางทางได้แค่ไหนกันเชียว
ดังนั้นข้าเลยต้องแก้ปัญหา โดยการจัดการเจ้าให้เร็วที่สุดยังไงล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อไม่นานมานี้ เทพผู้นี้ได้ล้มเหลวกับการต่อสู้กับเจ้า และนี่ก็เป็นโอกาสสุดท้ายที่ท่านลอร์ดได้มอบให้กับข้า หากข้าไม่สามารถล้มเจ้าในวันนี้ได้ มันคงจะเป็นสิ่งที่อึดอัดข้าจนวันตาย ไม่ ไม่ ข้าจะต้องไม่ นี่เป็นทักษะของชายชราผู้นี้ ที่ฝึกมาตลอดชีวิต ทักษะ3,000วิญญาณ เสี่ยวเยี่ยน เจ้าจงได้ตายไปพร้อมกับเหยาเฉินเถอะ
เจ้าผีเฒ่าตนนี้ไม่ลังเลที่จะทำร้ายตัวเอง และยกระดับจิตวิญญาณ แห่งการต่อสู้ไปอยู่ในจุดสูงสุด ไม่ ข้าจะหนีไม่ได้ ท่านอาจารย์อยู่ข้างหลังข้า ข้าไม่สามารถหนีได้อย่างแน่นอน
ด้วยพลังระดับนี้ มันคือ พลังระดับสูงสุด อย่าบอกนะว่านั่น เป็นทักษะระดับสวรรค์ ที่เจ้าได้จาก นักปราชญ์แห่งการต่อสู้นั่นใช่หรือไม่ ต้าหยวนสวรรค์และโลกข้าคือนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ และทักษะนี้ ทักษะมหาราช พลังดวงดาวนี่มันอะไรกัน นี่เจ้าล้มเหลวมาแล้วกี่ครั้ง ก็ก้าวเจ้าสวรรค์ ช่วยข้าด้วย เจ้ามันก็แค่ของเสีย ก็ก้าว เจ้ามันไม่มีค่า ทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ ช่างน่าสนใจ แต่น่าเสียดายที่ผู้ใช้นั้นอ่อนแอไปหน่อย มันยังไม่เพียงพอด้วยซ้ำที่จะแสดงพลังที่แท้จริง เจ้าคือเสี่ยวเยี่ยนใช่ไหม เป็นเรื่องที่แปลกที่สายเลือดที่ถูกทอดทิ้งของตระกูลเสี่ยวยังสามารถเลี้ยงดูเจ้าจนมาถึงระดับวีรชนได้อย่างนั้นเหรอ ในวัยเยาว์แค่นี้ แต่พ่อของเจ้าเสี่ยวจาน ไม่มีคุณสมบัติเช่นเจ้า ช่างมันเถอะ มันเป็นแค่ขยะธรรมดา ท่านพ่ออย่างนั้นเหรอ เจ้าทำอะไรกับเขา
อยากรู้ใช่ไหมล่ะ
แต่เจ้าต้องกลับไปห้องโถงวิญญาณพร้อมกับข้า
วังแห่งวิญญาณ หยวนเทียนซุนอี้ วีรชนระดับ8ดาว